ไอติมสวัสดีครับวันนี้พาทุกคนมาปลูกหอมบัวเลยครับผมเอาไว้กินกันหลังจากที่เรา พยายามที่จะปลูกเขาช่วงหน้าฝนแต่ว่ามันตายครับผม นี่ครับ ผมได้ต้นพันธุ์มาอยู่ สองถุง สองถุงถุงหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ สี่ลำต้นเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ เออ นี่ประมาณสี่ลำต้น แล้วก็ ตัวนี้ห้าลำต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าสองสามสี่เป็นเก้ากระถางครับผมเนาะ ผมจะแยกใส่ ลำต้นลำต้นเลยครับผมเนาะ ได้เก้ากระถางครับกระถางก็จะเอามานี่ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากระถางครับผมแล้วก็ดินปลูกของเราครับผมตัวนั้นครับผม เนาะเอามาปลูกปลูกไว้กินครับ ต้นหอมเดี๋ยวผมพามาดูอีกตัวหนึ่งที่ผมปลูกไปแล้ว ที่พยายาม ปลูกเขาให้ลำใหญ่แต่ว่ามันจะได้ลำเล็กๆเองครับผมมาดูกัน ข้างบนครับทุกคนมันจะมีทั้งหมดหกกระถางฝั่งนี้จะมีห้ากระถางครับผม ก็ผมพยายาม ดึงพวก ตรงใบเก่าที่มันอยู่ในโคนเขาครับผมดึงออก ตัวนี้อยู่ประมาณสัก สี่ห้า สี่ห้าลำต้นครับผมน่าจะรอดอยู่ตัวนี้สามลำต้น แต่ว่ามันจะไม่ใหญ่เหมือนกอแม่เดี๋ยวผมจะเอาน้ำลดเพราะว่า ดินของเขาค่อนข้างที่จะแห้งอยู่ตรงนี้ครับผมเนาะ ก็ตัวนี้อยู่ประมาณห้ากระถางครับผม เดี๋ยวเราเราจะไล่รดน้ำก่อนแล้วก็พยายามปลูกตัวนั้นส่วนตัวผักแป้นที่ผมตัดอาทิตย์ก่อนอายุประมาณการตัดอยู่ประมาณหกวันครับผมเขาก็จะงอกขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ ก็ ครับผม นี่เลยแล้วก็ หอมอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้ครับส่วนตัวนี้ที่ผมยังไม่ตัดผักแป้น เดี๋ยวเราจะมาปลูกพันธุ์นี้แหละครับผม เดี๋ยวก้านใหญ่แต่ว่า มันเปื่อยลงผมก็มาชำได้แค่นี้ครับผมที่เหลือคือมันเอาไม่อยู่เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมตัวตัวนี้ครับทุกคน อันนี้จะเป็นแม่เขา มันเดี๋ยวผมดึงให้ดูใกล้ๆเนี่ย แต่จริงๆถ้าไปปลูกมันก็น่าจะ ฟื้นอยู่แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยเพราะลำต้นมันไม่ค่อยใหญ่ครับผม อืมส่วนตัวผักแป้นก็ นี่ครับกระถางแม่ หน้าฝนมันเอายากครับผม มันจะมีเชื้อราหน่อยแล้วก็ มากับฝนด้วยครับมันหลายๆอย่างเลย มันก็พูดยากครับหลายปัญหาไม่น่าเขาถึงบอกว่า ปลูกหอมหน้าฝนได้สุดยอด แล้วก็หอมราคาแพงไม่ต้องไปต่อเขาครับเวลาเราไปซื้อนี่เจ้านี่ละกินอยู่ตลอดเลย มันคือตัวหอยทากครับผม ผักแป้นนี่ก็หอมมากเลย เหมือนใบกระเทียมเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะทำภารกิจก็คือเราจะปลูกหอมกันครับผม เพราะว่ามัน มันต้องปลูกแหละ แยกกระถางออกไม่งั้นมันจะตายหมดเลย วันนี้วันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ฟ้าใสครับผม แล้วก็มีลมเหมือน ฤดูเกี่ยวข้าวเลย ลมเหมือนลมหนาวๆครับผม ลมค่อนข้างที่จะแรงเลยแหละนี่ ดูจากปลายไผ่ครับ ก็พอดีหมอเจาะ เราหยุดก็จะมา ทำการขยายกอผักบัวเลยของเราเอาไว้กินครับผม เพราะว่าชุดหนึ่งผมไว้อยู่ประมาณสามกระถางเนาะ เปื่อยหมดเลย เอาไม่ได้ครับผม แล้วก็ได้อีกห้ากระถาง ตัวนั้นน่าจะรอด ครับผม ส่วนแม่ของเขาก็คือ คงจะไม่รอดแล้วแหละ เตรียมดินใส่กระถางก่อนครับ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราผสมดินเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเตรียมกระถางและก็ต้นพันธุ์กันเลยครับผม ต้นพันธุ์ก็จะเป็นตัวสองกระถาง ครับผม สองถุง ถุงแรกจะมีห้าต้น ถุงสองจะมีเก้าต้น ผมก็เลยใช้กระถางอยู่ประมาณเก้าใบครับผม แล้วก็ ดินเก่าที่ผมผสมไว้แล้วก็ดินใหม่ ที่ผมแกะลงมา รวมผสมกันครับผม ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผสมประมาณแค่นี้ก่อนแล้ว เราจะมาตักใส่กระถางครับผม แล้วก็จะมาเริ่มชำกันเลยครับผม อันดับแรกผมจะเอาตัว ถุง ตัวนั้นครับผม ที่ ชำตัวหอมครับผม มาผสมกับตัวนี้ก่อน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องตัดรากแล้วต้องแกะถุง เพราะว่า จะได้ชำกัน เดี๋ยวผมจะเอาดินในถุงนั้นเลยมาผสมกันครับผม โอเค รากของเขาค่อนข้างที่จะเยอะครับ เดี๋ยวผมต้องมาตัดรากก่อน เราจะได้ตัวนี้ เราแยกไว้ก่อน ยุงเยอะมาก นี่ ขออภัยครับเสียงดังครับผม อันนี้อัดแบบเร็วก่อนครับผม นี่เราก็จะได้ ตัวต้นหอมเนาะ กระถางแรกเขาจะมีอยู่สี่ลำต้น กระถางที่สองเขาจะมีอยู่ ถุงที่สองเขาจะมีอยู่ห้าลำต้น ผมจะทำเป็นถุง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 ละ เอ้ย ผมจะทำเป็นกระถางกระถางละ หนึ่งลำต้นไปเลย เพื่อให้เขาแตกกอได้ใหญ่ครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาคลุกเคล้าตัวนั้นเข้ากันก่อนครับผม อันนี้ผมจะแยกไว้ก่อน
โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาใส่กระถางเลย กล้องใหญ่ไปข้างล่างเลย พอก่อนนะครับ นี่ครับใส่ก่อน ได้หมดอยู่ที่เก้ากระถางครับผมก็จะมาตัดรากหอมแล้วก็แยกกอแล้วก็ตัดใบครับผมเพื่อจะให้เขางอกขึ้นมาแตกกอใหม่ครับผมสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ผมจะไว้ในร่มก่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มชำกันเลยครับผม
อุปกรณ์ที่ใช้ครับกรรไกรครับผม ตัวรากฝอยครับ อันนี้ยาวเกินไปผมจะตัดเพื่อรีแพร์เร่งกระตุ้นให้เขาออกรากหน่อย ส่วนตัวใบผมจะตัดอยู่ประมาณ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้เนาะ ลงไปแล้ว ประมาณนี้ครับ แล้วก็แยกลำกอออกมา ขออนุญาตวางนี่ก่อน กรรไกร เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราปักชำหอมเลย ผมก็จะทำการรดน้ำแล้วก็ จะ เอาไปไว้ในที่ร่มๆครับผมเนาะ โอเค โอเคครับหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สังเกตดูว่าดินมีการยุบตัวไหมถ้ามีการยุบตัวเราก็ค่อยๆเติมดินลงไป พอให้น้ำเขาลงไปเติมก่อนที่เป็นช่องว่างครับผมเนาะ ขนาดเคาะลงแล้วเขาก็ยังมี ช่องว่างที่มันจะยุบลงครับผมไม่เป็นไรครับเราเติมใส่ได้ครับผม แค่นี้เราก็ไปหาที่ร่มๆวางไว้ปักสักประมาณหนึ่งอาทิตย์เพื่อให้เขาติดรากแล้วก็ ค่อยเอาขึ้นแสงครับผม ตรงพี่รุ่นพี่ของเขาครับผม โอเคทุกคนเสร็จครับหลังจากที่เราเติมดินรดน้ำแล้วก็ดินมายุบลงผมได้เติมดินลงไปแล้วก็ ผมจะเอาไปไว้ในที่ร่มๆครับผมสักประมาณอาทิตย์หนึ่งผมจะเอาขึ้น กำแพงเหมือนรุ่นพี่เขาครับผม เนาะก็ใส่ไว้นี่ บางตัวผมก็จะสลับลงเพราะว่าอยากสังเกตดูว่า ถ้าหน้าฝน ไม่ได้ถูกแสงหรือว่าถูกแสงลำไรอย่างตัวผักแป้นนี่เขาจะมีการงอกดีเหมือนกับที่เราเอาออกแดดไหมครับผม มันสรุปไม่ได้ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายไปก่อนครับผม หลังจากที่เราชำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาหาที่ร่มๆครับผมพักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เพื่อให้รากของเขาเดินแล้วก็ติดจากนั้นเราค่อยเอาออกแดดสลับกับร่มลำไรลำไรครับผมอย่าเอาออกเยอะเกินไปเพราะว่า อ่าช่วงนี้อาจจะมีฝนตกเยอะ แล้วก็ ถ้าแดดออกเยอะมันก็จะเหี่ยวเพราะว่าอุณหภูมิช่วงประมาณเดือนสิงหามันจะมีความร้อนชื้นแล้วก็ที่สำคัญมีแสงแดดออกมา ก็อนุบาลไปครับตามเห็นสมควรถ้าติดยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ